สวัสดีครับผมพบกับผม KeandeeProgame นะครับผมวันนี้นะเราอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า One Piece Awakening นะครับเออมันเป็น map ขอโทษ โอเคมา เราจะมา วันนี้เราจะมาสุ่มผลปีศาจทั้งหมดสองผลนะครับผม คือวันเนี้ยคือขี้เกียจฟาร์ม เอาแค่นั้นพอขี้เกียจฟาร์มจบ คือคือเราไปติดเกมเออ เออ Bee Swarm Simulator เดี๋ยวผมจะไปอัดให้นะฮะ มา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 เราไปสุ่มผล กันดีกว่า อ่ะ นี่ครับ ถ้าคุณมองดีคุณจะเห็นว่าฮาคิของผมเป็นฮาคิที่เต็มแล้วนะฮะ ฮาคิเกาะเต็มๆนะฮะ ฮาคิเกาะคืออะไร ฮาคิเกาะก็คือ ถ้าสมมติว่ามีคนเป็นสายโลเกียผลสายโลเกียคืออะไร เออเช่นผลที่เป็นธาตุนะครับ ธาตุก็คือเป็นสายโลเกีย คือตีด้วยธรรมดาหมัดไม่เข้าครับ เช่นน้ำครับ คุณตบน้ำไม่ได้อยู่แล้วนะฮะ ถึงตบน้ำควักน้ำได้ก็เถอะ โอเคครับ เราจะรีบไปสุ่มนะฮะ นี่ครับ ถ้าเราได้ผลดีนะครับ เราจะเอ่อลองโทรไปหาคุณไอเดียดูนะฮะ แต่ว่า ตีสองคุณไอเดียคงหลับตายไปแล้วนะ หลับไปตายสองรอบแล้วนะฮะ เราอาจจะกินเองก็ได้ ผมอยากได้ผลสายพารามิเซียลผลที่ตื่นแล้วนะฮะ ถ้าผลผลนี้ผมอาจจะประกาศขายนะครับ ใครก็ห้าวอสิบวอยี่สิบห้าวอสามสิบวอสามสิบห้าสี่สิบวอสี่สิบห้าห้าสิบวอแล้วแต่ใจครับ เพราะหลังเพราะหลังจากเอ่อตีสองตีสามไปแล้วนะฮะ ก็นะฮะ มาวันนี้เราจะมาสุ่มผลผลแรกกันครับ แล้วก็ผลที่สอง อ่ะตอนนี้นะเราก็ได้ทั้งสองผลมาแล้วนะฮะ อยู่ทั้งอยู่ในตัวนะฮะ นะฮะ แต่ว่าเน็ตกระจอกครับท่านผู้ชมตอนนี้เน็ตกระจอกนะฮะ อ่ะโอเคได้ทั้งหมดสองผลแล้ว เราจะมา บอกเลยนะว่าเป็นผลอะไรนะฮะ ผลแรกครับ ผลที่ห้านะผลที่หนึ่งครับ หนึ่งสองปุ๊บ เออเฮ้ย ผลน้ำแข็ง ผลที่ดีสุดในโลกเท่าที่โลกนี้จะเคยมีมา ผลที่สองเออ ผลสปินนะฮะ ผลเอาไว้ฟาร์มได้นะฮะ ถือว่าเป็นผลที่ดีผลหนึ่งนะฮะ ไม่อยากกินผลน้ำแข็งจังเลยวันนี้เราจะมากินผลน้ำแข็งกันนะครับ โอเค ตอนนี้เรากินผลน้ำแข็งเข้าไปแล้วนะฮะ กินเคี้ยวเลยนะฮะ ขอโทษนะครับ อาจจะมีเสียงครับ เมื่อกี้ผมกลืนน้ำลายครับ ขอโทษครับ นี่ ตอนนี้เราใช้ผลน้ำแข็งแล้วนะฮะ ขอโทษนะครับ เมื่อกี้ผมเหยียบถุงครับ เราจะมาโชว์ skill ของผลน้ำแข็งที่ยังไม่ได้ตื่นนะฮะ เดี๋ยวขอเปิด ฮาคิก่อน ท่าแรกนะครับผม ท่าไอบิสเซนนะครับผม อันนี้ขำเองนะฮะ มาท่าแรกนะครับ ปล่อยอย่างงี้ เปี้ยง เป็นนกออกมานะครับ เมื่อกี้มองไม่ทัน อ่ะ มองไม่ทัน มอง มองไม่ทันใช่ไหมครับ ดูนะฮะ เดินชมจันทร์ก่อน ปึ๊บ นี่ครับ ดูครับ ปึ๊บ เป็นนกออกมานะครับ เป็นนก อ่า เป็นนก เป็นนกนะครับ ต่อไปท่าที่สองครับ ไอฟูเลอร์นะฮะผม ไอฟูเลอร์นะฮะ ปึ๊บ มันก็จะเป็นแตกออกเป็นหลายๆทิศนะฮะ อ่ะ ดูใหม่อีกรอบนะครับผม เดี๋ยวเพิ่งนะ ขอใช้ท่าแรกก่อน ท่าแรกก็จะเป็นนกปีกหักนะครับ นกปีกไหม ท่าที่สองก็จะเป็นแบบนี้ ดู ปึ๊บ ฟิว มันจะออกไปห้าแฉกแบบนี้เลยนะฮะ แต่ว่าเมื่อกี้ไม่โดน ต่อไป Ice Base Ice Base Ice Base นะครับผม Ice Base นะฮะ นี่ต่อไป ท่าแรกอย่างนี้นะ เป็นนกนะฮะ ท่าที่สองเป็นปล่อยออกมา สิบ สิบห้าล้านแฉกนะฮะ แล้วก็ต่อไป Ice Base นะฮะ เป็นแบบไหนครับ ปึ้ม อู้ สวยไหมครับ ไม่ต้องต่อ <laughs> สวยครับ สวย ต่อไป Ice Bomb นะฮะ Ice Bomb ท่าแรกนะครับ ท่าหนึ่ง ท่าสอง ท่าสอง ท่า อันนี้ก็ท่าหนึ่ง ท่าสาม ท่าสี่นะครับ Ice Bomb นะครับ Ice Bomb อ้าว ไม่ตาย อ๋อ มันไม่โดน Ice Bomb นะครับ ใช้เลยนะฮะ ว้าว ความรู้สึกเหมือนผลแมกมาเลยนะครับผม เสียงดังเป็นพิเศษนะครับ ตูมตามเหมือนแมกมานะฮะ ถ้าจะดูจากภาพล่าสุดนะครับ ก็จะเห็นว่า โอเคครับ มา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  ตอนนี้นะก็เราก็รีวิวผลน้ำแข็งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็รีวิวแป๊บเดียว อุ้ยสวัสดีครับเพื่อน อยาก อยากทด อยากทดสอบพลังผลน้ำแข็งจังเลย เพื่อนเก่งนะฮะ Ice Bomb Ice Bomb เรียบร้อยครับ เพื่อนแตกเรียบร้อยแล้วนะก็ขอบคุณมาก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง KeandeeProgame ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ จุ๊บจุ๊บ บ๊าย